สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอ ต้นสาวน้อยประแป้งด่างนะครับ สวยมาก ที่จริงเจอเยอะนะครับ เจอเป็นแทบจะเป็นสวนเลย แต่วันนี้เอาแค่ต้นเดียวมาให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลัง ผมจะถ่ายทั้งสวน ซึ่งเจอเยอะมากนะครับ ในภาคใต้ตอนนี้ สวยมากนะครับต้นนี้ ด่างสวยมากด้วยนะครับ ด่างเหลืองต้นขาว ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าต้นสาวน้อยประแป้ง ตอนนี้เขานิยมกันไหมนะครับ แต่ผมเห็นแล้วว่าสวยมากแล้วก็ผมก็ชอบก็เลยถอนนะครับ วันนี้ถอนมาต้นหนึ่งนี่ถอนมาต้นหนึ่งเพื่อจะเอาไปปลูก ดูว่าปลูกแล้วมันจะสวยแบบนี้หรือเปล่านะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ